โอ้ ว้าว ฮัลโหล วู้ ยูฮู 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 โอ้ ว้าว โอ้ แมมมอธ นี่ ช้างแมมมอธ แมมมอธ แมมมอธ ม้าลาย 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 โอ้โห กลบ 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 มังกร มังกร ช้าง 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 ควาย บัฟฟาโล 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 แมมมอธ แมมมอธจุด วัว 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 ไปเลย ม้า ไปเลย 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 ช้าง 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 ถอยทาง ถอยทาง เฮ้ย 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 ตก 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 ขึ้นมา กลับมา เอา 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 โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมาทีละตัว โอ้ เรียบร้อย โอเค โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ